กลับมากันต่อนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่เลยกระชายขาวตา BG นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตา BG นะคะดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง ป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้กินกระชายขาวนะคะ นอกจากกระชายขาวจะใส่กระชายขาวแล้วเรายังใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะคะ วิตามินซีสูงบรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตา BG 1 กระปุกมี 30 แคปซูลกระปุกละ 290 บาทนะคุณผู้ชมนะคะซื้อ 5 กระปุกตัดไปเลขกลมๆเลย 1,000 บาทถ้วนนะคะ สนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นั่นเองนะคะ มากันที่ ข่าวบันเทิงกันต่อ อันนี้เป็นข่าวอักษรย่อแต่หลายคนก็คงจะไม่ต้องย่อแล้วบางคนก็คงจะรู้แล้วนะคะ เพจดังเล่านิทานนะคะ เจ้าชายกบ เจ้าชายกบมันไม่มีนะมีแต่เจ้ามันมีเจ้าชายกบนะสมัยก่อนนะคะ เลิกเมียหลอกใช้เจ้าหญิงลาพันเซล ลาพันเซลก็คือเป็นเจ้าหญิงอยู่บนหอคอย แล้วก็ผมยาวต้องสวยผมเป็นทองนะคะ แล้วก็ อยู่ด้วยความที่อยู่บนหอคอยสูงเนี่ยก็ต้องเอาผมเนี่ยไปให้ผู้ชายปีนขึ้นมานะคะ แล้วก็มาอยู่กับตัวเองบนหอคอยนะคะ แต่กบมันจะปีนไปหาลาพันเซลได้หรือเพราะว่ากบมันปีนอะไรไม่เก่งนะคะ ล่าสุดเจ๊มอย108นะคะเขาบอกว่าสอนได้นิทานสอนใจนะคะ บรรดาลูกเพจนะคะ ให้ฝึกใช้สมองกับเรื่องราวของเจ้าชายกบนะคะ กับเจ้าหญิงราพันเซลโอ้เป็นเจ้าหญิงเลยเหรอนะคะ ผู้ใส่ซื่อหรือปัญญาอ่อนเอาให้แน่นะคะ แต่โดยเจ้าชายกบเนี่ยเขาโดนหลอกใช้ก็นะคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเจ้าชายกบเนี่ยนะคะ เลิกกับเมียนะคะ ถึงกับนะคะอะไรอะโซซัสโซเซ เพราะมีแต่คนสาบส่งทำอะไรก็ไม่ปังชีวิตพังเพราะตัวเองนะคุณผู้ชมเจ้าชายกบเลิกกับเมียเป็นถึงเจ้าชายแล้วก็เป็นกบด้วยแล้วก็เลิกกับเมีย แสดงว่าเมียก็เคยเป็นเจ้าหญิงกบนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเจ้าชายกบก็ได้พบกับเจ้าหญิงลาพันเซลโอ้โห เจ้าหญิงอยู่บนหอคอยมันก็ยังเห็นได้นะว่าเจ้าหญิงอยู่บนหอคอยแสดงว่าเจ้าหญิงลาพันเซลคนนี้ต้องสวยใช่ไหมลัน สวยเซ็กซี่ผมต้องเป็นสีทอง แล้วก็ร้องเพลงเพราะแล้วก็วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรร้องแต่เพลงแล้วก็ผู้ชายมาก็เอาผมเนี่ยไปให้ผู้ชายปีนขึ้นมาหานะคะ เขาบอกว่าฮีก็เลยเข้าไปเตาะนะคะ เข้าไปจีบนะคะทำตัวเหมือนมีใจให้เจ้าหญิง กูดูสภาพคนที่เขาเขียนถึงไม่น่าจะเป็นลาพันเซลนะ อีรันกูน่าว่าน่าจะเป็นอุทัยเทวีมากกว่านะคะ จนนะคะเอาบอกว่าราษฎรเหรอ ราษฎรจับเป็นคู่จิ้นแห่งปีนะคะ แต่ก็มีคนสงสัยว่าเจ้าชายกบเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะคะ นางสนมรายหนึ่งก็เล่าถึงวีรกรรมของเจ้าชายกบนะคะ ชอบนะคะพร่ำเพ้อว่าช่วงนี้เนี่ยตกอับนะคะ งานจ้างก็ไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าจะมีก็เดินสายโชว์ตามโรงเรียนและก็วัดวาอาราม เจ้าชายกบเหี้ยอะไรไปโชว์ตามโรงเรียนวะคุณงงอีรันเจ้าชายกบต้องไปโชว์ตามบึงสิบึงบรเพชรอะไรพวกนี้สินะคะ เจ้าชายกบกำลังจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ อะไรอะ น้ำมันก่อวอร์ดเหรอหรือน้ำมันสกัดจากกบนะคะกลัวคนสาปส่งไม่สนใจเลยอยากได้ใครสักคนหนึ่งมาช่วยนะคะปั่นกระแสช่วยขายและนั่นก็คือเจ้าหญิงลาพันเซลโอ้โหมึงคงขายได้หรอก เจ้าหญิงยังพูดไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้นะคะถ้านะคะข้ามีอะไรอะไรนะถ้าข้ามีอะไรกับลาพันเซลขอแค่เป็นธุรกิจนะอ๋อก็คือแค่ธุรกิจอย่างเดียวกบไม่ซี่ลาพันเซลแสดงว่าลาพันเซลสวยมาก <laughs> สวยจริง <laughs> แสดงว่าลาพันเซลต้องสวยเซ็กซี่เพราะขนาดเจ้าชายกบยังไม่กล้าซี่นะคะ อย่าคิดจริงนะคะข้าจะใช้ความเสน่หาให้ลาพันเซลรักกูหลงกูอันนี้ไปทางละครช่อง8แล้วนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อกูนะคะแล้วก็มั่นใจนะคะว่าคุมลาพันเซลได้อยู่หมัดนะคะในบาทาได้อย่างแน่นอนนะคะ นางสนมก็ได้ฟังนะคะยังอึ้งกูก็อึ้งนะคะแต่ก็ภาวนาให้ลาพันเซลฉลาดนะคะไม่โยนผมลงมาโยนผมหรือโยนยาง <laughs> อีรันมึงเอาให้แน่ ลาพันเซลโยนผมหรือพ่นยางลงมา กบจะผสมกับคางคกข้ามสายพันธุ์ไม่ได้นะ นะคะให้เจ้าชายปีนขึ้นไปหาบนหอคอยนะคะ คอมเมนต์มหาชนคนหล่ออะไรนะคนหล่อคนมั่นรู้ลูกชิ้นไหนครับกำลังร้อนๆ3ไม้15 บาทรอค่ะสรุปสุดท้ายจิ้นจะเป็นยังไงจ๊ะนะคะ ลาพันเซลเนี่ยกูว่าไม่ใช่เจ้าหญิงลาพันเซล อีนี่มันเป็นไอ้นี่อุทัยเทวี อีรัน ลาพันเซลนี่มันต้องสวยนะมึงสวยผมเป็นสีทองแล้วก็แบบว่าร้องเพลงเพราะ อีน้องคนนี้มันไม่ใช่ลาพันเซลนะมันเป็นอุทัยเทวีนะ มันจะเอาผมไปไม่ได้มันพ่นยางใส่นะมันก็แลบหรือมันแลบลิ้นลงมาเหมือนมันกินพวกแมลงอะไรอะแมลงเม่าอะ นะคะเอาละมึงงานนี้กบปะทะลาพันเซลเอ้ยกบปะทะอุทัยเทวีใครจะอยู่จะไปมึงว่ายังไงอีรันศึกครั้งนี้ โอ้ยตายแล้วสภาพนะคะ อ่ะ ไม่ได้อ่านข่าวคนนี้นานเลยนะคะคิมเบอร์รี่นะคะถูกถามคิดยังไงกับโลก2ใบนะคะนะคะ หลังจากที่นางเอกสาวคิมเบอร์รี่ได้โพสต์ IG Story นะคะเปิดโอกาสนะคะให้แฟนๆส่งคำถามเข้ามาใน IG Story เพื่อจะได้พูดคุยแบบใกล้ชิดเนี่ยซึ่งก็มีแฟนๆส่งคำถามต่างๆเข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็มีคำถามหนึ่งนะคะที่ทำเอาคิมเบอร์รี่เนี่ยต้องคิดหนักนะคะมีคนถามรายหนึ่งก็ส่งคำถามมาว่าน้องคิมคะคิดยังไงกับโลก2ใบของผู้ชายคะ นะคะ มีคลิปเหรอเอาไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่มีความคิดเห็นยังไงค่ะ เพราะว่า มันจะไม่มี <laughs> สักโลกหนึ่งให้อยู่ค่ะ นะคะ มันก็ไง
อ๋อค่ะนะคะ นะคะก็ตอนนี้เขาตอบไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องสรุปแล้วแหละนะคะ นะคะมันต้องตอบหนูน้องคิมถ้าเกิดหนูตอบอย่างนี้จะตกรอบนางงามจักรวาลนะคะ เขาถามว่ามีความคิดเห็นยังไงหนูต้องตอบเลยตอบเท่านั้นค่ะอย่าไปบอกว่าไม่มีไม่ได้ตกรอบเลยค่ะเพราะว่า Miss Universe ต้องการคำถามแล้วก็คำตอบที่แน่ชัดนะคะเช่นมีความคิดเห็นว่าจะต้องเจอดีมีความคิดเห็นว่าคนประเภทนี้เราต้องไม่เอา มีความคิดเห็นว่าหนูจะทนมันต้องตอบเลย ถ้าหนูเป็นคำตอบของ Miss Universe หนูตกรอบค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตา BG นะคะ ดูแลสุขภาพของคุณนะ ดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง และที่สำคัญมีสารสกัดจากมะขามป้อมด้วย วิตามินซีสูง บรรเทาหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตา BG 1 กระปุก 290 บาทนะคะ ซื้อ 5 กระปุก 1,000 บาทถ้วน สนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ